เราเดินสายตรวจโควิดในกลุ่มชุมชนแออัด ก็เขาก็เข้าไม่ถึงการตรวจ เข้าไม่ถึงการตรวจโควิดจริงๆนะครับมีส่วนน้อยมากที่เข้าถึง ซึ่งต่างจากที่จะนะหรือต่างจังหวัดที่พวกเราทำงานมากนั้นก็คิดว่าเราก็สามารถมาช่วย ช่วยเติมเต็มได้เล็กน้อยแต่อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้เกิดการวางระบบ ของส่วนกลางของกรุงเทพเองเฉลี่ยของวันแรกตัวเลขชัดเจนนะครับออกมา เก้าเปอร์เซ็นต์ เราตรวจไป ห้าพัน กว่าชุมชนค่อนข้างจะขาดโอกาส อยู่กันค่อนข้างหนาแน่นมากบ้านเรือนหนาแน่น ก็ไม่แปลกที่โอกาสในการสัมผัสติดโรคก็จะสูง ก็แสดงถึงความเหลื่อมล้ำการเข้ามาถึงโอกาสทั้งโอกาสในการเข้าถึงการตรวจเข้าถึงโรงพยาบาลสนาม หรือเข้าถึงบริการทางการแพทย์อื่นๆก็ยังน้อยมาก
วันนี้มาประมาณเก้าชุมชนครับยอดคนที่มาตรวจประมาณหกร้อยยี่สิบคนใช้เวลาตรวจตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่คนยังอีกเยอะแล้วอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงนี่การตรวจในเชิงรุกนี่มันมีประโยชน์ เราได้เยียวยารักษาเบื้องต้นได้ เพราะนั้นจะติดติดกันเละหมดเลยครับเพราะนั้นเราเราผู้นำชุมชน จำเป็นต้องประสานโดยตรงกับสปสชกับ ชมรมแพทย์ชนบทมาทำตรงนี้เพราะนั้นถ้าตราบใดไม่ทำในเชิงรุก ไม่จบหรอกครับ เราเห็นอยู่ต้องทำงานแบบฉุกเฉินให้ได้ ต้องลงมาดู ติดกี่รายหายกี่ราย นอนอยู่กี่รายต้องมาดูตัวเลขเหล่านี้ ไม่ไม่ได้อยู่ใน center ที่ที่ผู้นำชุมชนจะรู้เลยเราต้องขวนขวายหากันเอาเองลำบากครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้สัมผัสความจริงได้เห็นความจริง ผู้คน ที่เขาลำบากจริงๆเขายอมมานั่งรอตรวจเขาก็อยากตรวจเขารู้สึกเขามีความเสี่ยงมีความกังวล ครอบครัวเขามีคนติดเขาติดไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เข้าไม่ถึงการตรวจอื่นใดเขาไปรอคิวตีสามตีสี่ คิวเต็มหมดแล้วจะไปหลายรอบก็ไม่ไหวเราคงไม่ใช่แค่ช่วยเป็นครั้งคราวแต่เราคงจะพยายามไปผลักดันในเชิงนโยบายสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วย ในในในเชิงระบบด้วย